นี่เป็นนี่เป็นการเสมอไหมครับท่าน
<laughs> เสมอปะ
<laughs> เอ้ยกูอาจยังว่าไอ้คนข้างหน้า
ตามกระผมมา กดแท็บเห็นปะ ชาติที่เราเจอก็คือเยอรมัน อ่าอังกฤษ ฝรั่งเศสแล้วก็สวีเดน
ครับ
เดี๋ยวจอดก่อน นั่นไงเสียงรถด้านหน้าเห็นปะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เห็นปะ อ่ะยิงเครื่องยนต์ให้แล้วเก็บมันเลย
ไหนวะ <laughs> ไม่เห็น
ตรงนี้ตรงนี้ ยิงมันอ๋อเพื่อนยิงไปแล้ว ยังถือว่าชักช้า ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ฝึกอีกเยอะ
จะมาเป็นลูกศิษย์แบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ กด spacebar จะยิงปืนกลนะ
ไป
โอเค ด้านหน้า
กำลังยิง
ยิงป้อมปืนมัน โอ้สองคันเลย
โอ้ยด้านหน้าเสียหายกำลังซ่อม
โอเคยิงให้แล้ว มันถอย เรียบร้อยเป็นไรไหม
เออ โอเคซ่อมเรียบร้อย
โอเคซ่อมได้ไหม
ซ่อมได้ละเรียบร้อย
โอเคมีรถอยู่นะตรงนู้น อ่ะในมินิแมป โอเคไม่เป็นไรพังไปแล้ว ด้าน ขวา มีด้านหน้าเป็นรถฝรั่งเศส ยิงยาก รถฝรั่งเศสเจอให้ยิงตรงปืนนะ
ตรงปืนนะ
เออนี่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 
ไม่มี vision ยิงในการยิง
อ่าตายจ่าตายแล้ว
จ้า ออกซ้ายไปช่วยบีเนี่ย
เดี๋ยวนะ
จุดบีมันกระพริบครับจ่า
มี ได้ได้เดี๋ยวมันมีรถ ห้าวเป้ง มาอยู่หน้าฐาน โอเค
ผมกำลังไป
การสังหารรถถังหลักๆจะมีด้วยกันสองแบบ
แล้วก็คุก
แบบแรกก็คือยิงพลรถให้ตาย ให้ตายเหลือหนึ่งคนก็จะ
อืม
เท่ากับฆ่าได้ แบบที่สองก็คือยิงคลังกระสุนให้ระเบิด
มาแล้วครับจ่า
มา โอ้ตรงนู้นตรงนู้น
อุ้ย
โอเค เดี๋ยวจ่าซ่อมแป๊บ
มันช่วยช่วยคนสร้างเอ้ยช่วยคนซ่อมได้ไหมเมื่อกี้มันขึ้นว่าอะไร
ได้ได้ตรงนู้นตรงนู้นเห็นปะเห็นปะ
กำลัง กำลังหันกล้องปืน
ระเบิด ตรงนู้นเห็นไหม
เห็นแล้ว
ยิงมันได้เลย
ฮิต
Nice นั่นแหละ เรียนรู้เร็วนี่
ไม่ใช่มือใหม่ขนาดนั้น
<laughs> ถ้าเจอรถถังที่เกราะตั้งฉาก มุมเกราะมันตั้งฉากให้เล็งยิงไปได้เลย เพราะมันเจาะเกราะง่าย
ทราบ
ตรงนู้นเห็นไหม นู่นนู่นนู่น เดี๋ยวจ่ายิงแท็กให้ แท็กมันไม่พังฮะ มันหลบไปแล้ว เดี๋ยวตามมา
ทักทายไปนิดนึง
นั่นไงมันโผล่มาแล้ว
เอาระเบิด
โอ้โห จ่าตายก่อนอีกแล้ว เหมือนจ่าจะเห็นสายกระสุนนะ ตามข้าพเจ้ามา
สายกระสุน ใช่เลยครับ
เดี๋ยวจะ จ่าจ่าจะต้องตายก่อนเพื่อน เอาละ เห็นละ ตรงนี้ เห็นมาร์กเหลืองไหม
เห็น
อ่า มีรถถังวิ่งไปเมื่อกี้
กำลังตาม
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ เห็นปะ
เห็นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเป้าหมาย
เดี๋ยวจ่าจะยิงปืนมันให้ โอเค ตามมาตามมา
ครับ
โอเค ยิงมันให้หมด ยิงหลังป้อม
ฮิต
ยิงหลังป้อมมัน ได้ไหม
ตายหรือยังเนี่ย
อย่ายิง อย่ายิงจุดซ้ำนะ ให้คนรถมันตายให้หมด นั่นแหละ แล้วก็คันด้านหน้า
ตาย
เห็นช่องข้างบนไหม กล่องสี่เหลี่ยม นั่นแหละคลังกระสุน มันจะอยู่ข้างบน เล็งตรงข้างบนตรงนั้น
นั่น
นั่นแหละนัดเดียว
พัง
กระสุนระเบิด สวยงาม เรียนรู้
เห็นไหม
โอ้ย ด้านหลัง ด้านหลัง โอเค มันยิงไม่โดน
เออระเบิด
เขาสโมก
โอ้ ยิงคนเดียวคนละตับตายหมดตาย
อ้าว เอาละ ตาม ตามมาถึงแล้วใช่ไหม ได้ยินเสียงรถไหม มันอยู่ข้างหน้า ตรงนี้ เห็นหรือเปล่า ตรงนั้นน่ะ
ไม่เห็นครับท่าน
มันอยู่ด้านหลังกำแพง มันโผล่ออกมาแล้ว โอเคเพื่อนเรายิงไปแล้ว เข้ามายึด A ได้เลย
ข้างหน้าศัตรูสิบสองนาฬิกา
ยิงมัน โอเค กดปุ่ม C นะเมื่อค้างไว้แล้วก็เราจะสามารถหันเมาส์ แบบไม่ให้ป้อมหันตามไปได้
สับ
กดปุ่ม B จะใช้กล้องส่องทางไกลของ ผู้การ ด้านหลัง เห็นไหม อ่ะยิงเครื่องยนต์ให้แล้ว กำจัดมันซะ
มันกำลังหันไป
ยิงป้อมมัน นั่นแหละ
เรียบร้อย
ตามข้าพเจ้ามา เห็นสายกระสุนนั่นไหมมันอยู่ด้านข้างนั่นน่ะ
ครับท่าน
มันแอบอยู่ในหลืบนะ อ่ารถถังด้านข้าง โอเคมันพังไปแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ตรงนู้น นี่นี่นี่ เหมือนระเบิดจะลงอะนะ โอเคไม่โดน พุ่งเข้าไปหามันได้เลยแล้วกด spacebar ยิงมันด้านข้างตรงนี้ เจ้าวิ่งเลยไปไหนน่ะ
ไม่เห็นครับท่าน แต่เห็นแล้วตอนนี้
มันอยู่ตรงนี้ นั่นแหละ เห็นด้านหน้านั้นไหม รถถังกำลังวิ่งมา
นะครับ
อ่าโผล่ไปยิงมันได้เลยรถ บี ที เจ็ด น่ะ บี ที ห้า เกราะมันไม่ได้หนานั่นแหละ
แตก ตู้โผล่เพิ่ม ยิงโดนตีตะขาบ
ระวังนะ โอเคมีเครื่องบินมา ระเบิด
Oh shit. Here we go again.
ลงอะ
ว้า
<laughs> มาตรงนี้ เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่ง ที่จะสามารถยิงได้ หลายทิศทาง
On the high ground
ด้านหน้าตรงนู้น มีรถน่ะ โอเคปืนมันพัง สองคัน ระวังนะ เห็นไหม วิ่งมาวิ่งมา
เหตุเหตุ มันเข้ามาฝั่งซ้ายแล้วท่าน ระวังบนเนินเขา
มามาตามมาอย่ากลัว เห็นตรงนู้นไหม
อุ้ย
เนี่ย อ่าจุดที่ยิงมาตรงนั้นน่ะ
กระสุนเฉี่ยวหัวไปที
นั่นแหละรถถังอ่ะ
เพื่อนบังยิงไม่ได้ <laughs>
โอเคจัดการให้ละ
ยอดท่าน
แต่ยังมีอยู่ เราจะอ้อมไปด้านหลังมันตามกระผมมา
รับทราบ
อย่าชักช้าต้องรวดเร็ว
เร็วสุดแล้วนะยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ
<laughs> เห็นตรงนู้นไหม ระวังนะมันเป็นรถ บี หนึ่ง มันเกราะหนา เราสู้ไม่ได้อะเราต้องถอย รถมันเกราะหนา
โอ้โอ้
ถอยได้ไหม
ไม่ได้ท่านถอยไม่ได้
ซ่อมได้ไหม
ซ่อมไม่ได้ กำลังซ่อม
ไม่ได้มีซ่อมมาดิ
กำลังซ่อมใช้เวลาสี่สิบวินาที
โอเคจ่ายิงให้แล้ว โอเค ตามจ่ามา กำลังซ่อมอยู่เหรอ
กำลังซ่อมอยู่
เดี๋ยวจ่า
สามสิบวินาที
เดี๋ยวจ่าซ่อมช่วย มันสามารถซ่อมช่วยเพื่อนในสควอตได้ มันจะซ่อมให้ได้เร็วขึ้นเพื่อนเพนเซอร์สามเห็นป่ะโดนยิงอยู่จากด้านหลังอะ
โอ้
เพื่อนไฟไหม้อยู่
กำลัง
ถอยไปดูเพื่อนโดนยิงจากตรงไหนดูทิศทางกระสุน
โอ้ย
ตรงนู้นเห็นไหม ทางซ้ายอ่ะ นั่นนั่นนั่นมันวิ่งมาน่ะ
โอ้โหอย่างห้าวโผล่เข้ามา
<laughs> ระวังฝั่งซ้ายนะ มันยิงนายอยู่อะ ตรงมาร์กเหลืองอะเห็นไหม
กำลัง หลบ กำลังหลบภัยอยู่ครับท่าน
นี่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 ตรงนี้
โอ้ย
อย่าหันก้นให้ศัตรูสิ มันอันตราย โอเค
ที่ตะขาบฝั่งซ้ายได้รับ damage
ตรงนี้ตรงนั้น
ขวาเข้า
มามามาตามมา วิ่งมาได้เลย
กำลังตาม
เอา gunner จ่าตายอะระวังนะมันมีรถ
เจ็ด ดาว
นั่นแหละสวยงาม
โอ้
โอ้ ถูกยิงจากทางฝั่งขวา
ดับไฟ
เดี๋ยวซ่อมกำลังไปช่วย
เออ ดับไฟไม่ทัน
โอเคเดี๋ยวแก้แค้นให้ ริมาอาจทำลูกศิษย์ข้าอย่างนั้นเหรอ โอเค
รถผมมันช้าเหลือเกิน <laughs>
อย่าอุ้ยอ้ายสิ หาตำแหน่งศัตรู มันอยู่ตรงแถว A นี่แหละ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ตามครับท่าน
โอเคจ่ายิงเครื่องยนต์ให้แล้ว
ยิง
มันไปไหนไม่ได้แล้ว
คิติคอนฮิต
ยิงป้อมปืนมันยิงป้อมปืนมัน อ่า ยิงมาอีกที นั่นแหละ
ดาว
ทีนี้ยึด A เดี๋ยวเราจะไปยึด C กัน โอเค
มัน reload ให้เหรอ
มีสองหัวข้อให้เลือกอะ จะป้องกันฐาน A หรือจะไป C
สี่ไปสี่
ไป C เลยใช่ไหม
สี่ครับท่านไปสี่
โอเคจ่ายิงเครื่องยนต์ให้มันแล้ว มันทำอะไรไม่ได้ละมาเก็บงานซะ ตรงนี้ อ่ะเพื่อนเรา <laughs> ทิ้งระเบิดไปละ ยึด C คืน เดี๋ยวจะพาบุกไปในฐาน
ดูเหมือนว่าเรากำลังได้เปรียบครับท่าน
แต่เราเสียเปรียบในเรื่องสกอร์ อย่าประมาท เห็นตรงนู้นไหม มันมีรถที่เนียน เนียนว่ามันตายอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ
ออนฮิต
อ่า ยิงมัน
ยิง รถติดศพครับท่าน
ตรงนั้นอ่ะ นั่นแหละ
Target destroyed
อย่าให้เสียชื่อว่าเป็นลูกศิษย์ โอเค ชนะแล้วล่ะ ศัตรูเหลืออยู่คนเดียว เรียบร้อย
เอ๊ะ ขาดแล้วอ่ะ
นี่นี่นี่ โอเค
Target down ไปแล้ว
พยายามดู minimap บ่อยๆ มันจะได้รู้ตำแหน่งศัตรู
เปล่าครับท่าน
ยังยัง
หลังหลัง
ดูด้านหลังให้อยู่
เออ
เสียหายไหม
ไม่เสียหาย
โอเคจ่ายิงให้แล้วมันมีคันตรงนู้น
ติ๊กยังไง
ด้านหน้าจะเป็นจุดเกิดศัตรู มันจะพุ่งลงมา พยายามระวังไว้
ครับ
นั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม สองคัน ตรงนู้นสองคัน เห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นครับท่าน
ตามกระผมมานั่นไง ตรงนู้นเห็นไหม
ป้อมปืนกำลังหัน
โอเค
แล้ว
พังไปละ กะว่าจะยิงแท็กให้ซะหน่อยนู่นนู่นตรงนู้น ไม่ทันเพื่อนแล้ว ยิงไปละ อีกคันอีกคัน สปอตเหลือง
ยิงไม่โดนครับท่านยิงไม่โดน
ระเบิดอีกแล้วอ่ะ
It's time to stop! It's time to stop, okay? No more! Where the fuck are your parents?
โอ้
โอ้โห เป็นอะไรนักหนาวะเนี่ย นั่นไงนั่นไงเห็นปะ
เห็นแล้วครับสองคัน
ยิงเครื่องยนต์ให้แล้วยิงเครื่องยนต์ให้แล้วไปเก็บมันซะ
ป้อมปืนหันช้าเหลือเกินเพื่อนน่าจะซ้ำให้แล้ว
ยังยังมันยังไม่พัง ไฟไหม้อยู่อะ นั่นไงเพื่อนยิงไปแล้ว เดินหน้าไปมันยังมีคันอยู่ ระวังระวังฝั่งขวาขวาเห็นสายกระสุนไหม
กำลังหา cover ด้านซ้าย นะครับท่าน
โอเค นี่นี่นี่ตรงนี้ เห็นหรือเปล่า
เห็นแล้วป้อมปืนกำลังหัน
โอเคยิง gunner ให้แล้วมันยิงปืนไม่ได้ นั่นแหละสวยงาม
Target destroyed
มีคันน่ะ เพิ่งเกิด ตรงนี้ตรงนี้
ที่อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมยิงครับท่าน
โอเคยิง gunner ให้แล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วโผล่ไปยิงมันได้เลย ระวังนะมันมีคันเกิดอีกคัน
ฮิต โดนดีนะครับ โดนดีนะครับอีกรอบนึงหนีแน่
ตัวนี้เห็นไหมโอเคพังไปละ
มีคนโผล่โผล่หัวมาอีกทีนึงเดี๋ยววะ นี่แหละ
เจตานี้ก็ชนะชิวๆอีกรอบ มันเพิ่งเกิด ถ้ามันเกิดมันจะเป็นอมตะอยู่นะใช้ปืนกลยิงไป มันจะเป็นอมตะสิบวิ โอเค เรียบร้อยเป็นผู้นำต้องตายก่อนเสมอ
เอาระเบิด คนเรือพลขับตายหมด ว้า โอ้